สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 15 มกราคม 2566 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ คนวันอาทิตย์มาด้วย 10 ไม้เท้านะคะ มาด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ มาด้วย The Sun นะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณเอาไหวเอาอยู่อยู่แล้วเนาะนะคะ 10 ไม้รวบตึงนะไม่ต้องกลัวนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะ วันนี้อาจได้โชคลาภข่าวดีจากคนอายุน้อยนะคะ หรือคนที่มีลักษณะอุปนิสัยร่าเริงสดใสนะคะนะหรือคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กนะคะตัดผมหน้าม้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะเขาจะมาให้ข่าวดีให้โชคให้คุณนะคะแถมคุณยังมีบริวารที่เกื้อหนุนวันนี้ดวงบริวารเกื้อหนุนแล้วก็ปกปักนะคะนะวันนี้ทำอะไรก็ดีเลิศประเสริฐศรีไปเถอะนะออกไปเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษ มี Temperance ด้วยนะคะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะไพ่ทักเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนซะ <laughs> นะคะนะจัดนู่นเปลี่ยนนี่นะคะนะให้มันเกิดพลังงานที่ดีนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มาด้วย2เหรียญนะคะนะแล้วก็1ไม้เท้านะคะ แล้วก็อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกมาด้วย6เหรียญอีกนะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางบางคนเดินทางทำบุญนะคะสายบุญ นะคะนะไปบริจาคทานนู่นนี่นั่นไปช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้นะคะ ไปไหว้พระอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะเรื่องของการเงินดีนะคะ อาจจะมีเงินเข้ากระเป๋านะคะนะเรื่องของโอกาสดีงานดีนะคะ บางคนได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือความมั่นคงแบบใหม่ๆด้วยนะคะ อาจมีข่าวดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของการถูกทิ้งให้รับภาระนะคะ ทีนี้มันออกเป็นตัวทักเตือนอย่างเงี้ย ก็คือว่าทำไปนะไม่ต้องนอยเลยนะคะ คิดซะว่าอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ต้องหวังความช่วยเหลือจากใครนะ มีอะไรก็ทำได้ทำไปเลย ไม่ต้องหน่อยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จบนะตามนั้น ต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบนะคะ คนวันอังคารมี Emperor เลยนะคะ มี อะไรนะ อัศวินถ้วย พูดไม่ออกเนาะ มันรู้อยู่นะแต่มันพูดไม่ออก <laughs> แล้วก็มีคิงไม้เท้านะคะ คนวันอังคารวันนี้ก็เลิศนะการงานดีปังนะคะทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษายิ่งดีนะคะนะบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอคนรักนะคะคนโสดอาจพบรักกับชาวต่างชาตินะคะหรือว่าผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงนะคะนะเป็นคิงอย่างนี้นะเป็น Emperor อย่างนี้นะคะหรือวันนี้ผู้ใหญ่ในงานนะคะ หนุนเป็น back ให้ support ดีมากนะคะนะหรืออีกในหนึ่งก็คือมีผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นความสำคัญเล็งเห็น ว่าคุณเนี่ยนะมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการทำงานนะคะนะตามนั้นเลยนะคะหรืออีกในหนึ่งวันนี้อาจได้รับโชคลาภข่าวดีนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อุ้ยดูสิเรื่องงานปังคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า เลื่อนขั้นแน่นอน จริงนะคะตามนั้นเลยนะยิ่งงานประจำนะเด่นนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะวันพุธมี อะไรเนี่ยวันพุธมา5ไม้เท้าดิฉันไม่พอใจนะคะ แล้วก็2เหรียญนะคะ ดีขึ้นมาหน่อยนะ และสุดท้ายเป็น9ไม้เท้าเข้าไปอีกคนวันพุธเบื่องานเหลือเกินแล้วนะคะนะเบื่อแล้วเซ็งเป็ดนะคะหรือมันมีอาจจะมีเรื่องของความ วุ่นวายเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานนะคะมีความคิดเห็นขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่ทีมงานนะคะหรืออาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งมันพูดมันดูได้อีกอย่างหนึ่งคือ ลูกค้าถ้าเป็นร้านค้านะลูกค้าเยอะ เยอะจนขายไม่ทันหยิบใส่ถุงไม่ทันเลยเธอเอาสินะถ้าเป็นทุเรียนก็ปอกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็จะได้เงินถ้ามองเป็นการค้าขายคือดีนะคะนะพยายามให้อย่าไปทะเลาะกับใครซะก่อนนะคะก็จะได้ ให้มันชะตามันเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เนี่ยนะจะมีโชคลาภนะคะจะมีข่าวดีหรือได้รับอะไรดีๆแหละวันนี้นะคะตามนั้นเลยนะคะนะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ3ใบ พฤหัสก็มาไพ่สวยนะวันนี้เนาะ พฤหัสก็มาเป็นอัศวินถ้วยนะคะดูดิ3เหรียญเห็นไหม และ1ดาบไพ่สวย สวยเลิศเลอ perfect นะคะ มิสแกรนด์ไหม <laughs> นะมิสอะไรคะนะ เขาบอกว่า คุณนะวันนี้นะจะมีผู้นำสารผู้ส่งข่าวดีนะคะหรือว่า connection ดีๆเนี่ยให้โชคลาภ นะคะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะนำมาซึ่ง ความ เขาเรียกว่าอะไรอะเงินน่ะเงินนะคะหรือว่าการตกลงนะคะนะหรือได้รับการพรูฟอะไรต่างๆอะนะคะนะบางลูกค้าเนี่ยเขาจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยเราส่งตัวแทนไปคุยตัวแทนคุยแล้วลูกค้าก็ติดต่อมาว่าโอเคนะ จะซื้อละเดี๋ยวขอวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคืองานคุณจะสำเร็จเพราะมีคนช่วยเหลือดีนะคะหรืออีกในหนึ่งก็มีคนนำภาระโชคลาภให้คุณนะคะหรืออีกในหนึ่งนะเรื่องร้ายมันกลับกลายเป็นเรื่องดีนะคะนะหรืออีกในหนึ่งนะวันนี้คุณอาจได้พบกับคนที่เขาให้ความจริงใจช่วยเหลือคุณอย่างจริงจังนะคะนะหรือนำโชคลาภข่าวดีมาให้คุณดีไหมดีอ่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ้าว แต่ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเด้อนะคะระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะปวดสารพังร่างกายนะเหน็ดเหนื่อยจากล้าจากการทำงานหรือเปล่าก็เป็นได้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์3ใบนะคะคนวันศุกร์มี อัศวินเหรียญโอ้ยเนาะไพ่ดี Emperor ดูสิเห็นไหม นะ และสุดท้ายเป็นดูสิ คุณดูอัศวินเหรียญอัศวินถ้วยอีกนะฮะนะก็จะไปไหนแล้ววันนี้ก็ดีหมดอะนะไพ่มันออกมาขนาดนี้นะคะทำอะไรก็ดีวันนี้ทำอะไรรีบๆทำนะคะผู้ใหญ่ดีชาวต่างชาติดีต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลดีนะคะการเงินดีรอเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นนะคะจะมีข่าวดีจะมีคนให้รักให้ใจให้เงิน พอไหม <laughs> ตำแหน่งหน้าที่การงานดี <laughs> นะฮะแถมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าผู้ใหญ่เมตตาอีก วันนี้ผู้ใหญ่ดวงพูดกับผู้ใหญ่ดีนะคะเข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยนะตามนั้นนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะวันเสาร์สู้เขานะคะ วันเสาร์มาด้วย6ไม้เท้า นะคะ Temperance Temperance ใช่ไหมคะ Temperance เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นJudgment นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น9ถ้วยก็ได้อยู่ก็พอสูสี <laughs> ก็ไม่ได้แย่นะคะนะเขาบอกวันนี้นะคนวันเสาร์อาจมีเรื่องข่าวดีจากเรื่องของการทำงานนะคะหน้าที่การงานอาจถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง2วันแล้วนะนะคะหรือการประกาศผลเข้าชิงรางวัลต่างๆคุณจะได้ <laughs> นะคะนะมีความสุขสมบูรณ์ดีอาหารการกินเลิศระวังน้ำหนักตัวเพิ่มเท่านั้นเองนะคะคนที่ทำงานประจำโดดเด่นนะการงานอาจมีความร่มรื่นชื่นมื่นมากขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของ10ดาบก็คือ ระวังป่วยระวังปวดเนื้อปวดตัวนะคะตามนั้นเลยรักษาสุขภาพด้วยหรือบางคนอาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะวันนี้นะคะนะเนื่องจากเจ็บป่วยไม่สบายอุบัติเหตุเล็กๆหน่อยนะคะต้องระวังตัวนะตามนั้นเลยจบแล้วเด็กวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ